คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้อ่านแล้วก็ได้เห็นความคิดเห็นของทางกกร.ไปแล้วนะครับแต่เมื่อวานนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยได้ออกมาแถลงเพิ่มเติมกรณีค่าแรง600บาทที่จะเป็นนโยบายเนี่ยบอกว่ามันคือภาพรวมนะต้องทำให้เศรษฐกิจดีก่อนนะประเทศไทยเนี่ยยังไปได้มากกว่านี้โตได้มากกว่านี้มันถึงจะค่อยๆปรับไปเป็น600บาททางหอการค้าทางคุณสนั่นทางกกร.มีความเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับก็เข้าใจนะครับ ว่าคงจะเป็น ความที่มีเจตนาดีนะฮะที่อยากจะยกอำนาจการซื้อนะครับของ
ครับ
การใช้แรงงานนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกัน ผมคิดว่า ทางกกร.ว่าเมื่อเราเพิ่งได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่อง การปรับ ค่าแรงขั้นต่ำเมื่อวันที่1ตุลาคมไปเนี่ยนะเพิ่มขึ้น 5% ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
นี่การที่จะขึ้นเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเราก็มีกลไกของมันอยู่แล้วนะฮะว่า มันมีเราเรียกว่ามีคณะ อนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้าง ขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับแล้วคณะกรรมการไอ้ค่าจ้างเนี่ยเขาก็เป็นไตรภาคีนะที่การขึ้นแต่ละครั้งมันก็ดูว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมันพร้อมแค่ไหน นะ
อืม
เราก็จะคำนึงถึงว่าไอ้ค่าครองชีพของลูกจ้างนะครับรวมทั้งไอ้อัตราเงินเฟ้อหรือพวกดัชนีค่าครองชีพราคาสินค้าอะไรต่างๆมันมีกลไกของมันอยู่แล้วนะฉะนั้นเราก็ยังมีความคิดว่า
ครับ
ไอ้สิ่งที่การขึ้นค่าแรง ขั้นต่ำนะครับมันจะต้องไปดูสภาวะนะแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจของช่วงนั้นน่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้ต้องมีการ
ครับ
ศึกษาผลกระทบนะทุกด้านเลยนะครับเป็นลักษณะนั้นถ้ามาอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็คงจะ คิดว่า จะทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมยกตัวอย่าง
อืม
ถ้าอย่างพวกโรงงานหรือบริษัทต่างๆเนี่ยนะ ถ้าเรา ต้องการที่จะรับ แรงงานหรือว่าพวก ลูกจ้างเราเข้ามาเนี่ยนะเราคงไม่สามารถจะบอกกับลูกจ้างเราว่าภายในกี่ปีเนี่ยคุณจะได้เงินแค่นี้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็คงจะในลักษณะต้องตั้งเป้าหมายนะครับคือมี KPI ว่าถ้าได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณถึงจะได้อย่างนั้นฉะนั้น
ครับ อืม
เราก็คงจะต้องทราบว่าเรื่องเหล่านี้ที่เราพูดถึง600บาทเนี่ยจะเป็นนโยบายหรือจะเป็นการตั้งเป้าหมาย ถ้าเป็นการตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยมันก็คงจะต้องมีทูอะไรต่างๆใช่ไหมฮะที่จะมาเสริมว่า
ครับ
ทำไมถึงจะมีโอกาสจะได้ถึง600บาทนะครับอย่างเช่นเราพูดถึงว่า
อืม
จะต้องทำ GDP ให้โตกว่า 5 ให้โตได้ 5% นะ
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนแต่ถ้าเราพูดถึงว่าใน4 ปีข้างหน้าเนี่ย ปีหนึ่งเราขึ้นประมาณสัก 10% นะครับเราคิดว่า
ครับ
GDP ก็คงจะต้องโตมากกว่า 5% แล้วเราจะต้องมีทูตัวไหนนะฮะเราจะต้อง มีการพัฒนาพวกทักษะแรงงานให้ได้ทัดเทียมหรือเปล่าและขณะนั้นเนี่ยเราแข่งขันเรามีแต้มต่อยังไงบ้างกับพวกคู่แข่งนะฮะอย่างประเทศของเวียดนามหรือประเทศอินโดนีเซียอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยคงจะต้องนะคิดให้มันรอบคอบนะครับทุกด้านแหละครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับครับแต่ว่า ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่าเมื่อสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนที่ค่าแรงมันกระโดดขึ้นมาเป็น300บาทเนี่ยเขาก็ทำได้มาแล้วนะครับ600บาททำไมจะทำไม่ได้อันนี้คุณสนั่นมีความเห็นส่วนตัวเรื่องนี้ไหมฮะ
คือตอนที่เมื่อ 11 ปีที่แล้วเราจำได้นะครับว่าเรามีการขึ้นค่าแรงถึง300 บาททั่วประเทศนะครับเป็นเรทเดียวกัน ช่วงนั้นมันมีผลกระทบ
ครับ
แรงนะครับพอสมควรคืออย่างจังหวัดที่ไม่มีความพร้อมเนี่ย
อืม
เขามีผลกระทบหนักนะครับ
ครับ
SME ก็ ที่ไม่พร้อมเนี่ยก็คือ จะต้องปิดกิจการไปบ้างหรือบางส่วนเนี่ยเขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไปต่อยังไงนะครับบางที่นี่เขาต้องใช้แรงงานมากนะครับก็อาจจะคือช่วงนั้นก็มีการขยายฐานหรือมีการย้ายฐานด้วยนะครับไปติดในประเทศที่มีค่าแรงที่ต่ำกว่าอย่างนี้เป็นต้นมันก็เกิดมาแล้วนะครับก็ยัง
ครับ อืม ครับ อืม
บอกว่า ถ้า300 บาทมันจะ ลดความเหลื่อมล้ำหรือเปล่ามันคงอาจจะใช่หรือไม่ใช่นะครับอย่างจังหวัดที่
ครับ
เล็กแล้วก็ยังความเข้มแข็งไม่พอเนี่ยเขาก็
อืม
บริษัทต่างๆมันถ้าล้มไปนะครับ แรงงานเหล่านี้มันก็ต้องไปหางานในกรุงเทพหรือหางานในจังหวัดที่ใหญ่กว่าอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะทำให้การพัฒนาในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็ไม่เท่าเทียมกันอย่างนี้เป็นต้นก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับครับทีนี้วันนี้เนี่ยมีสื่อไปเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13ปี2566ถึง2570นะฮะในแผนเนี่ยเขียนเอาไว้นะครับว่าตั้งเป้าว่ารายได้ต่อหัวคนไทยเนี่ย300,000 บาทต่อปีนะฮะซึ่งพอคนไปเฉลี่ยออกมาเนี่ยก็คือ800กว่าบาทต่อวันอันนี้หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะจริงๆมันอยู่ในแผนที่รัฐบาลของยุคพลเอกประยุทธ์ก็ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วหรือเปล่าเผลอๆมากกว่าเพื่อไทยด้วยฮะคุณสนั่นประเด็นนี้เรามีความคิดเห็นไหมฮะ
คือถ้าเราทำได้อย่างนั้นนะครับตามแผนเนี่ยมันก็โอ้โหสุดยอดเลยครับผมว่าเราก็อยากจะได้เห็นในลักษณะนั้นนะแต่ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของโลกนี่มันก็อิงเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ครับ อา ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นความไม่แน่นอนทุกอย่างเนี่ย มันยากมากนะครับเราเคยได้
อืม
GDP ตอนที่ เพิ่มเป็น300 บาทช่วงนั้นเนี่ย GDP ของประเทศเนี่ยประมาณ 5% แล้วมันหลังจากนั้นแล้วก็มีการถดถอยลงมานะครับเหลือ 2% บ้าง
ครับ อืม
3% บ้างแล้วก็ยังมาปรากฏว่าเจอไอ้โรคระบาดอีกนะครับตอนนั้นซัพพลาย
ครับ อืม
ซับไพรม์ที่มีปัญหาเศรษฐกิจของประเทศอเมริกาเนี่ยมันก็กระทบสู่เศรษฐกิจของไทยอีกนะครับฉะนั้น
ครับ
GDP มันก็โตไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับกลับมา
อืม
5% ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมว่าเป็นส่วนที่ทางหอการค้า ถึงให้ความสำคัญนะครับว่าเราจะต้อง ยกระดับขีดความสามารถนะในการแข่งขันของประเทศเราได้อย่างไรบ้างโดยการที่จะต้องพยายามที่จะดึงดูดนะครับพวกแรงพวก
ครับ อืม
ต่างชาติเนี่ยมาลงทุนโดยตรงจากประเทศไทยให้ได้เพราะยิ่งเศรษฐกิจปีหน้าก็ทุกท่านคงได้ทราบนะฮะว่ามันเปราะบางมากของโลกขณะเดียวกันประเทศไทยเราเองที่เคยพึ่งเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกทีนี้เนี่ยก็อาจจะโตถึงประมาณ
ครับ
7.25% นะครับ
ครับ
แต่ปีหน้าเราก็ยังหวั่นว่าเราอาจจะโตได้เพียงประมาณ 1-2% แค่นั้นเองอันนี้เป็น ตัวเครื่องยนต์ที่มีความสำคัญมากแต่เราก็ยังโชคดีที่คิดว่าการท่องเที่ยวของเราจะกลับมานะครับฟื้นตัวกลับมาอย่างเร็วนะครับปีนี้เข้ามา10
อืม อืม ครับ
ล้านคนปีหน้าไม่น่าจะต่ำกว่า20 ล้านคนแต่มันก็ยังไม่พอครับที่จะทำให้ GDP เนี่ยโตได้ ถึง 5% เนี่ยเรายังต้องการพึ่งการลงทุนนะครับจากต่างประเทศและในการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยทางหอการค้ามีการทำการสำรวจนะครับแล้วก็
ครับ
มีข้อวิจัยออกมาว่าจะดึงต่างชาติเข้ามา ในประเทศไทยแล้วเนี่ยเกี่ยวกับ
ครับ
เรื่อง ค่าแรงอันนี้แหละครับที่ยังเป็นปัญหาที่ยัง
อืม
ไม่ได้เป็นแต้มต่อนะครับในการที่จะดึงดูด
ครับ
คนต่างชาติเข้ามาและยิ่งถ้าขณะนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่ได้เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับถ้าเราประกาศอย่างนี้ออกไปก็เกรงว่า
ครับ
คนที่จะมาลงทุนเนี่ยเขาต้องคิดหนักแหละครับยิ่งขณะนี้ทาง EEC ของเราก็มีความพร้อมละที่จะรับนะฮะ พวกอุตสาหกรรมต่างๆครับเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ที่เราคำนึงถึงเนี่ยก็คำนึงถึงว่าแรงงาน ที่จะได้รับผลประโยชน์จากการปรับ ค่าแรงขั้นต่ำอย่างนี้เนี่ยนะในปัจจุบันนี่
ครับ
ของเราอาศัยพวกแรงงานต่างชาติโดยเฉพาะพวกพม่านะมีตั้งหลายล้านคนอยู่ในนี้ถ้าเราให้ไปแล้วเนี่ยไอ้ทักษะของเราของเขาเนี่ยยังมีความไม่พร้อมและไม่คุ้มค่ากับค่าแรงที่เขาควรจะได้รับเนี่ยคุณค่าของแรงงานเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
มันก็
อืม
ทำให้ว่า อุตสาหกรรมต่างๆหรือว่าแม้แต่การท่องเที่ยวหรือภาคเกษตรเนี่ย เราให้เขาเนี่ยคือแรงงานไทยมันจะได้มาก เท่าที่ควรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งและถ้าเราสำรวจกับพวกแรงงานพม่าที่มาทำงานในประเทศไทยเขาก็มีความพอใจของเขาอยู่แล้วนะแล้วยังมีเงินเก็บ
เออ
และส่งกลับไปที่พม่าอีกซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่เราเอามาคำนึงเหมือนกันครับ
ครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วในมุมของทางกกรหรือว่าทางหอการค้าเนี่ยคิดว่าค่าแรงขั้นต่ำที่ควรจะปรับเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมผมยกตัวอย่างว่าถ้าภายในปี70เนี่ยคิดว่ามันควรจะขึ้น สักกี่เปอร์เซ็นต์หรือเราก็ยังคาดเดาไม่ได้ฮะเป็นเรื่องของอนาคต
ผมว่าตอนนี้เนี่ยมัน คาดเดาคงจะลำบากนะครับยิ่ง
ครับ
เศรษฐกิจมันผันผวนแล้วก็การเมืองนะครับไอ้พวก แต่ละขั้วของประเทศมหาอำนาจมันก็ยัง มีความสับสนอยู่อย่างนี้เนี่ยผมว่าเรามีกลไกของมันอยู่แล้วนะครับทางกกร.เราเองหรือหอการค้าเราเองก็ยังเห็นว่าไอ้
ครับ
ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันต้องไปตามภาวะสถานการณ์เศรษฐกิจไปก่อนในช่วงอย่างนี้เนี่ยแล้วก็
อืม
เราชอบนะครับที่อยากจะให้ มีการเพิ่มนะครับแรงงานหรืออะไรพวกเงินเดือนอะไรต่างๆผมว่าถ้าทำได้เนี่ยนะครับแล้วก็ มันจะต้องรู้ว่าเราพร้อมหรือยังในช่วงนั้นก็เหมือนอย่างกับว่าในบริษัทเนี่ยเราถ้ามีการขายมีกำไรที่ดีมีรายรับที่ดีแล้วเรามีการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับหรือความรู้กับพนักงานเราสู่แข่งขันเข้าได้โอ้โหเรายินดีครับที่จะปรับนะพวกค่าแรงหรือ
อืม
เงินเดือนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาเงินที่อื่นด้วยซ้ำ
อา ครับครับครับอ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วณวันนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่กลุ่มผู้ใช้แรงงานหรือว่าลูกจ้างหรือว่าคนทำงานเนี่ยคือพอเขาได้ยิน600บาทเนี่ยเขาก็ตาตั้งแล้วเขารู้สึกมีความหวังแต่ทีนี้พอหลายๆท่านออกมาบอกว่าอุ้ยมันมากเกินไปเดี๋ยวผู้ประกอบการจะไม่ไหว บางคนเขาก็ห่อเหี่ยวนะเขาก็บอกว่าโอ้โหมันจริงๆถ้าสำหรับคนไทยนะฮะ300ต่อวันเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอหรือ350ต่อวันเนี่ยมันน้อยเกินไปนะเพราะว่าเงินเฟ้อก็ไปถึงไหนแล้วเศรษฐกิจทุกวันนี้ข้าวแกงจานละ50-60แล้วอย่างเงี้ยฮะทีนี้มันจะยังไงดีถ้าเกิดว่ามีกลุ่มคนเหล่านี้เขาฟังรายการเราอยู่แล้วเขารู้สึกว่าโอ้600ออกมาแล้วมีแต่คนบอกเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ
คือผมยกตัวอย่างนะครับเอาของจริงดีกว่านะ
ครับ
เราอย่างเช่นเงินเดือนปริญญาตรีบอกว่า 25,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาความรู้แล้วก็ พวกความพร้อมนะครับของ คนกลุ่มของเราเนี่ยพร้อมผมว่าเงินเท่าไหร่ มันก็คุ้มกับพวก
อืม
นักธุรกิจที่เขามีการคำนวณอยู่แล้วเอาผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบริษัท
เขาก็ยอมจ่าย
Accenture นะเขา
ครับ
ไป ตั้งศูนย์เขาเรียกว่า Intelligent Operation Center ในเมืองไทยเนี่ยนะไปแย่งจากประเทศอินเดียไปแย่งจากที่ไหนแล้วก็จะมา ตอนนี้มาตั้งศูนย์ที่เมืองไทยนะเขาประกาศเลยว่าเขาต้องการที่จะให้ คนหนุ่มคนสาวเนี่ยนะครับ ถึง 20,000 ถึง 30,000 คนทันทีนะครับ ที่จะ
อืม
ใช้ไอ้พวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆปรากฏว่าแทบจะหาไม่ได้นะครับ น้อยมากนะก็ที่เขาคัดได้เขาก็ต้องไปเอาจากคนนอกเมืองนอกเนี่ยนะอินเดียหรือว่าจะสิงคโปร์อะไรต่างๆเข้ามาทำงานในชั่วคราวก่อนแล้วเพื่อที่จะ
ครับ อืม
ฝึกคนของเราโดยที่พวกปริญญาโทเนี่ยเขาจ้างโดยที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ มีภาษาที่ดีแล้วก็
ครับ
ความรู้ที่พร้อมนะครับเขาให้เงินเดือนไม่ต่ำกว่า100,000
อืม
บาทเขาก็คิดว่าเขาไม่แพงใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นมัน ผมว่ามันอยู่ที่ sector ของแต่ละส่วนนะครับอย่างเช่นเอาผมยกตัวอย่าง
ครับ
เรามีการเปิด ประเทศนะครับกับซาอุดิอาระเบียหลังจากที่ปิดมา32 ปีอย่างนี้เป็นต้นนะตอนนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียต้องการคนงานของเราเนี่ยเป็นแสนคนเลยนะครับแต่ปรากฏว่า
ครับ
คนงานของเราที่จะไปซาอุดิอาระเบียเนี่ยไปไม่ถึงประมาณ10,000 คนนะครับเพราะทำไมเพราะว่าที่โน่นเนี่ย
อู้
เขาให้ค่าแรงเนี่ยยังต่ำอยู่ในขั้นต่ำนะครับ
ครับ
แล้วเขาต้องไปเปรียบเทียบแล้วครับว่าค่าแรงที่ไปเนี่ยต้องไปสามารถจะไปจ้างที่บังกลาเทศหรือศรีลังกาอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ผมว่ามันเป็นกลไกของมัน ในการแมทช์นะครับเรื่อง
ครับ
นายจ้างกับ ลูกจ้างอยู่แล้วนะครับแล้วผมคิดว่าระบบไตรภาคีของเราเนี่ยมันน่าจะเป็นสู่
อืม
แรงงานที่มีความยั่งยืนมากกว่านะครับผมว่า
ครับ
เรา มีความชัดเจนนะครับว่าเราจะพัฒนานะครับฝีมือแรงงานของเราเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะครับแล้วจะเพิ่ม
อืม
productivity ให้กับ ผลผลิตของแรงงานของเราเป็นอย่างไรบ้างผมว่าส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เราต้องคำนึงถึงนะครับหรือให้การศึกษา ในทางที่พร้อมที่จะมาใช้งานผมคิดว่า นายจ้างกับลูกจ้างเขาคงจะอยู่ด้วยกันอย่างสบายใจนะครับ
ครับครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณสนั่นที่มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเชิญมาคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณอ๊อฟครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ